สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตัน ศึก FA คัพอังกฤษแข่งขันกันตอนตี 3 ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่อ 1 ลูก แน่นอนครับชื่อชั้นทีม การลงเล่นในบ้านลิเวอร์พูลดีกว่าใหญ่กว่า นะเป็นทีมจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้ลิเวอร์พูล จะ rotation ทีมอย่างหนัก ด้วยเหตุผลหลักๆ 2-3 ข้อ ข้อแรกพวกเขาเพิ่งใช้ทีมชุดใหญ่ ลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ ในศึกคาราบาวคัพที่เวมบลีย์เล่นเต็ม 120 นาที ชนะ 1-0 เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน นะคว้าแชมป์แรกได้สำเร็จ แม้จะเป็นถ้วยหูเล็กสุดก็ตาม และแน่นอน ทีมที่กำศึกมา 120 นาที เติมด้วยความเฉลิมฉลองอีกมันน่าจะได้พักในเกมนี้ เพราะเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นะกลางสัปดาห์ลงอีกแล้วแต่เป็นอีกถ้วยหนึ่ง FA ครับ นอกจากนี้ สาระสำคัญคือ เกมลีก ที่พวกเขายังคงเป็นทีมนำจ่าฝูง แบบที่มีแมนซิตี้ไล่หลัง 1 คะแนน มีอาร์เซนอลไล่หลังมาไม่ห่าง โอกาสที่จะโดนแซง มีความเป็นไปได้เพราะนั้นลิเวอร์พูลจะต้องเริ่ม ให้ความสำคัญ ไล่เลียงขุมกำลังให้ดีและข่าวว่าวันนี้ลิเวอร์พูล จะ rotation ทีม ปล่อยสำรองปล่อยดาวรุ่งลงสนามหลายราย ซึ่งถามว่ายังน่ากลัวไหมยังน่ากลัวแหละ เพราะหลายๆครั้งเด็กดาวรุ่งของลิเวอร์พูลหรือว่าชุดผสมของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็เคยโชว์ฝักโชว์ฟอร์ม ที่ดีมาให้เห็นแล้ว และอาจจะมีแกนหลักบางตัว ที่สามารถกวาดความฟิต ลงไปช่วยทีมได้ด้วย ก็น่าสนใจอยู่ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเป็นรองเรื่องลีกเพราะอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ อยู่ทีมกลุ่มนำ ก็ยังลุ้นอันดับที่ 2 เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติได้ แต่ค่อนข้างจะเป็นรองลีดกับอิปสวิช เพราะตอนนี้มี 67 2 ทีมนั้นเขามี 72 ห่างกัน 5 คะแนน โอกาสที่จะไล่ทัน โอกาสที่จะไล่แซง ดูแล้วยังต้องพึ่งพาอาศัยอีกหลายๆเกม นะต้องพึ่งให้คู่แข่งพลาดแล้วตัวเองก็กลับมาโชว์ฟอร์มดีอีกครั้งด้วย นะก็เป็นพื้นฐานก่อนมันเป็นเกมบอลถ้วยอ่ะ ก็คงต้องพูดถึงสาระสำคัญในการจัดทัพเป็นหลักไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันดีกว่าอันดับและคะแนนในตารางผลการการลงทุนการเจอกันนะก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแม้มันจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าความแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกก็เรื่องหนึ่งความแข็งแกร่งในแชมเปี้ยนชิพก็เรื่องหนึ่ง ขุมกำลังที่จะลงเล่นเราก็ยังไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลสุดท้ายจะเอาชุดไหน เซาท์แฮมป์ตันจะเอาชุดไหน นะก็ว่ากันตามข้อมูลพื้นฐานก่อนแล้วก็ไปตบท้ายด้วยพูลแฮนดิแคป ที่เจ้าตั้งราคามา ปัจจุบันทันด่วนตอนนี้ว่าออกทางไหน แล้วบอลโอเคเลือกแบบไหน ไปทีละ step เลย เริ่มต้นที่ตารางลีกลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงอย่างที่บอก มี60คะแนน นะ26เกม60คะแนน ตามมาด้วยแมนซิตี้26เกมมี59คะแนน ตามมาด้วยอาร์เซนอล26เกมมี58คะแนน เพราะนั้นสถานการณ์ในเกมลีกลิเวอร์พูลยังลูกผีลูกคน ไว้วางใจอะไรไม่ได้จะต้องเน้นหนักเน้นชนะเอาไว้ นะชนะได้ปุ๊บก็ไปแช่งให้แมนซิตี้พลาดอาร์เซนอลพลาด เพราะนั้นลิเวอร์พูลจะต้องใช้ทัพชุดใหญ่ที่สมบูรณ์ ในการลงเล่นเกมลีกในทุกๆครั้ง นะโดยเฉพาะการเจอกับทีมที่ไม่ได้อ่อน มากประเภทท้ายตาราง ต้องระแวดระวัง นะครับช่วงนี้บอกเลยใครพลาดโดนแน่ นะใครพลาดโดนแน่ๆไอ้3ทีมเนี้ย ไม่รู้ใครจะหลุดก่อน เพราะนั้นในเกมบอลถ้วยแบบนี้ลิเวอร์พูล rotation ทีมมันก็มีน้ำหนักมากที่จะเป็นอย่างนั้น ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันในเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่อันดับที่4ก็อย่างที่บอกครับว่า คะแนนโดนทิ้งไป5แต้มจากอันดับที่2เพราะนั้นบางทีพวกเขาอาจจะ เผาเครื่องนิดนึงเพื่อมาเก็บเกี่ยว ผลงานใน ส่วนของเกมบอลถ้วย ซึ่งยังสามารถผ่านเข้ารอบประสบความสำเร็จได้ นะส่วนในเกมลีกเนี่ย5แต้มเนี่ย มันก็คงต้องใช้เวลาในการไล่อยู่เหมือนกัน ก็อาจจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นในเกมบอลถ้วย นั้นเหยียบเรือ2แคมเลยบอลถ้วยก็เอา ใน เกมลีกก็เอา นะครับอย่างน้อยก็มีพื้นที่เพลย์ออฟแล้วนะ ประมาณหนึ่ง นะนี่คือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกับ เซาท์แฮมป์ตันในเกมลีกนะพรีเมียร์ลีกกับเดอะแชมเปี้ยนชิพ ผลงาน5เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลยังคงดูดีครับชนะ3เสมอ1แพ้1และก็ล่าสุดครับผลเสมอในเวลาปกติ กับเชลซี แล้วก็มาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-0 คว้าแชมป์คาราบาวครับ นะก่อนหน้านั้นก็ชนะมา3เกมติดในลีก แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ลิเวอร์พูลจะดูดีคว้าแชมป์ได้อะไรได้ แต่การลงทุน ก็ไม่ได้มีกำไรนะครับหากลงกบหนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่เสีย กำไร2เกมขาดทุน3เกมแต่เป็นครึ่งหนึ่งขาดทุน2เกมรวมกันก็คือ ขาดทุน2เกมเท่ากันอะขาดทุน2กำไร2นะไม่ได้ไม่เสีย นะแต่ล่าสุดนี่อย่างที่บอกครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ แต่ใครตามลิเวอร์พูลเสียครึ่งหนึ่งนะเจ็บตัวนะ เจ็บตัวเสียค่าตั๋วเข้าไปชม น่าเจ็บใจจริงๆแหมคว้าแชมป์ได้แท้ๆแทนที่จะพาท่านต่อได้เฮด้วย กลับไม่เป็นอย่างนั้นนะกลับกลายเป็นบอลที่ไม่ได้ถ้วยนะได้ตังค์ นะครับก็สรุปว่าการลงทุน ไม่ได้ไปเสียผลงานโอเค วันนี้ rotation ทีมแน่ๆแต่บ้างน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ก่อนลงเล่นชั่วโมง2ชั่วโมงคงรู้แหละ เซาท์แฮมป์ตันนะฮะเกมหลังสุดชนะ2แพ้3นี่แหละครับอาการของเซาท์แฮมป์ตัน ทีมที่เคยแย่งขึ้นมาอยู่อันดับที่2ได้พักหนึ่ง อยู่ดีก็ drop ก็ตกลงเองไม่มีใครไปทำอะไรเปิดบ้านแพ้ฮาวซะงั้นเปิดบ้านแพ้มิลวอลซะงั้น อะไรของเขา นักบุญจากแดนใต้ วันนี้คงต้องมาลุ้นว่าในศึกเอฟเอคัพจะจริงจังมากน้อยขนาดไหน ในเมื่อสถานการณ์ในเกมลีกไม่น่าจะ ได้อันดับที่2โดยง่ายแล้วตอนนี้ นะการลงทุนกำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบครับ ยืนแดนลบเต็มๆเลย ส่วนการเจอกันแน่นอนลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับ5ครั้งหลังที่เคยเจอกันมาลิเวอร์พูลชนะหมดเลย4ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะ4ครั้งเสมอ1ครั้ง นะเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ย คงต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าทั้งชื่อชั้นทีมชื่อชั้นลีก ลงเล่นในบ้านผลงานการลงทุนการเจอกัน แต่ปัญหาคือลิเวอร์พูล จะใช้ชุดไหนลงเล่น ตัวก็เจ็บเยอะบาดเจ็บก็มากมาย ถ้าใช้ดาวรุ่ง มันจะ drop ลงมามากน้อยขนาดไหนก็สุดจะคาด อันนี้นะครับคือจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในเกมนี้ที่ดูจะ drop กว่าเซาท์แฮมป์ตัน ที่มาด้วยชุดใหญ่แน่ๆ มาตัวพูลตัวแฮนดิแคปบ้างเมื่อกี้ข้อมูลพื้นฐานนะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหามเอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจ ส่วนตัวพูลตัวแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5รายที่เปิดมา ล่าสุดสดๆร้อนๆ ปรากฏว่าในตัวพูล เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน ไม่กลัวลิเวอร์พูลไม่เชื่อลิเวอร์พูล ปรับลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ปรับลดลงหมดเลยในช่องเซาท์แฮมป์ตัน เจ้าเชื่อเหลี่ยมเสมอเจ้าเชื่อเหลี่ยมเซาท์แฮมป์ตันทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ วันนี้พูลไม่เชื่อลิเวอร์พูลนะ ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแต่เชื่อเสมอกับเซา แฮนดิแคป1ลูกของลิเวอร์พูลเจ้าก็ไม่เชื่อ ว่าจะผ่านได้ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นวันนี้พูลกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย เชื่อเซาท์แฮมป์ตัน เชื่อในโอกาสเสมอเชื่อในโอกาสกินแฮนดิแคปได้ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ทุกอย่างดูแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าหมด ยกเว้นเรื่องการจัดทัพ ที่ยังเป็นคำถามว่าจะ rotation ทีมขนาดไหน จะใช้เด็กดาวรุ่ง ยืนเป็น3ตัวหน้าอย่างที่ออกข่าวมาล่าสุดหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็อาจจะประมาณการได้ว่า rotation ทีมแน่ๆ เพราะฉะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้ บอลโอเคขอตัดสินใจที่จะเลือกสวนรองเซาท์แฮมป์ตัน มั่นใจว่าถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาด ลูกเสมอมี บุกชนะเอาก็ได้ ก็อยู่ที่ว่าวันนี้จะออกอีหลอบไหน แต่ไม่คิดว่า จะถึงขั้นแพ้ลิเวอร์พูลขาดลอยเจ็บเนื้อเจ็บตัวกลับออกมา สวนรองเซาท์แฮมป์ตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่5 ใน EP 5 ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ อยู่รองเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ